สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นแบบห้าตัวของแอดคนวันอังคาร ใบนี้เป็นแนวทางงวดก่อนนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มีหก แปด เจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ วันที่อยู่ด้านบน สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ทุกท่าน สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า แนวทางเลขติดบนของแอดคนวันอังคารนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้ของแอดคม งวดที่ผ่านมาแอดคมคำนวณได้เลขศูนย์หลุดไปทุกท่าน หวยออกหก แปด เจ็ด สาม หก งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับคำนวณได้เลขสาม สามก็เข้าทั้งด้านบนด้านล่างงวดที่ออกห้า หก สาม สาม สอง ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ทุกท่านอยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้เลขเก้า มาลุ้นกันครับเก้าจะมาไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดโจอี้ งวดที่ผ่านมาแอดโจอี้คำนวณ ได้สาม สี่ หก เจ็ดก็มาสองตัวนะครับก็คือหกกับเจ็ด หกก็เข้าหลักร้อยเจ็ดเข้าหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้หนึ่ง สาม สอง เจ็ดทุกท่านหนึ่ง สาม สอง เจ็ด มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นด้านล่าง เด่นด้านล่างของแอดโจอี้งวดที่ผ่านมามีเลขสามเข้าหลักสิบนะครับหวยออกสาม หก สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่งนะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่งตรงนี้อาจารย์พิมพ์ผิดนะครับ สูตรคำนวณของแอดโจอี้ทุกท่านเด่นด้านบนแล้วก็เด่นด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสายทหารนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดก็ไปด้านบนนะครับ เข้าหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวามือ สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้าทุกท่านได้เลขเก้า โชคดีจงเป็นของท่านตามนี้นะครับแนวทางเด่นสายทหาร มาต่อกันที่แนวทางวิกสังกะสี งวดที่ผ่านมาแนวทางของแอดพ่อใหญ่คำแสง เข้าอยู่นะครับคำนวณได้แปดกับห้า ก็จะมีเลขแปดนะครับไปเข้าหลักสิบบน ส่วนแนวทางของแอดโสดกับแนวทางของแอดสุชาดานั้นหลุดไป งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน ทางโดยเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดตามที่เห็นนะครับ จัดไปทุกท่านงวดนี้ ก็จะมีแนวทางของแอดเสี่ยวพเนจรเพิ่มมาให้ด้วย แนวทางของแอดเสี่ยวพเนจรคำนวณได้ศูนย์กับหกนะครับแอดโสดอันตรพานคำนวณได้เก้ากับหก พ่อใหญ่คำแสงคำนวณได้สี่กับหก แล้วก็แอดสุชาดาคำนวณได้แปดกับหก ชนเด่นตัวเดียวเลยทุกท่าน ก็คือเลขหกนะครับเลขหก มาลุ้นกันครับหกจะมาไหม ตามนี้ทุกท่านแนวทางวิกสังกะสี ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนนะครับสายวิ่งทุกท่าน เลขเด่นตัวเดียวของแอดมังกรเมลัยงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขหกครับ หกก็เข้าหลักร้อยหวยออกหกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ แอดมังกรเมลัยคำนวณได้เลขสองทุกท่านได้เลขสอง มาลุ้นกันครับสองจะมาไหม เพิ่มเติมนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าเน้นหลักสิบนะครับเน้นหลักสิบ ถ้าชอบก็เก่งได้หมดนะครับ แนวทางเด่นบนตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยนะครับตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขเจ็ด ตัวรองได้เลขหกแล้วก็ตัวกันได้เลขสอง ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนนะครับของอาจารย์เวียงพิง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวก็คือแปดกับเจ็ด แล้วก็มีเลขหกด้วยนะครับไปเข้าหลักร้อย ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือถูกทันสิบหกทับสี่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูตรคำนวณสิบหน่วยบนของอาจารย์เวียงพิง มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยบน ของแอดแสงเดือนเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมา มาครบบนกันเลยทีเดียวเชียวทุกท่านแถมหลักร้อยมาด้วยนะครับสนของอาจารย์ก็มีเจ็ดกับแปดที่เข้า ทางเดินเลขของอาจารย์ย้อนหลังสามงวดนี้ เข้าทั้งหมดนะครับใครตามงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ และแสงเดือนคำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด สิบหน่วยบนของอาจารย์นะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนนะครับของแอดหนุ่มขอนแก่น หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางคู่โต๊ดบนมาตัวนะครับของ เอส บี แอนด์ วาย งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สี่ ห้า เจ็ด เก้า มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย แนวทางงวดใหม่อยู่ตรงนี้ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สี่ หก เก้านะครับหนึ่ง สี่ หก เก้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดมีตังใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นด้านบนด้านล่าง เลขเด่นแบบห้าตัวเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้า สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับห้า สอง สี่ เจ็ด เก้า มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นแบบห้าตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย สามงวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หก สาม แปด หนึ่ง สอง เจ็ดทุกท่าน หก สาม แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แนวทางสิบหน่วยของแอดมีตัง มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ ข้อมูลด้านล่างงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองห้าเก้าสี่ทุกท่านหนึ่งสองห้าเก้าสี่ งวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ ลงสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับใบนี้ดับสอนอบนงวดก่อนคำนวณได้เลขแปดหลุดไปครับ งวดใหม่คำนวณได้เลขห้าอยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย ใครไม่ชอบเลขดับก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ต่อมาก็แนวทางดับล่างงวดก่อนดับผ่านอยู่นะครับอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดหวยออกสามหก งวดใหม่คำนวณได้เลขศูนย์ทุกท่าน แนวทางสูตรคำนวณของแอดมีตัง มาต่อกันที่แนวทาง สิบหน่วย ขออภัยสิบบนล่างนะครับสองตัวมาตัวสูตรคำนวณของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาใบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สามกับสี่ ก็จะมีเลขสามไปเข้าหลักสิบล่างหวยออกสามหก แนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด แอดบนดินแผ่นฟ้าคำนวณได้สี่กับห้าทุกท่าน ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นสิบล่างของแอดปลายฝันแอนความทรงจำงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ไม่มีเลขสาม มีเลขหกไปเข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขสองไปเข้าหลักหน่วยงวดที่ออกสามสอง ย้อนไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์ก็มีเลขสี่ไปเข้าหลักหน่วยงวดที่ออกห้าสี่ ทางโดยเลขของอาจารย์หลุดไปเข้าหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับ ใครตามอยู่ก็เก่งได้หมดทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหรือว่าหลักหน่วย สูตรงวดใหม่อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สี่หกแปดทุกท่านสี่หกแปด ชื่อสูตรของอาจารย์ก็คือเด่นสิบล่างนะครับของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ มาต่อกันที่แนวทางสิบล่างรูปแบบนี้ของอาจารย์วันชัยอาจารย์จะมีอยู่สี่สูตรด้วยกันทุกท่าน งวดที่ผ่านมาชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขสาม ก็เข้าจริงนะครับหลักสิบหวยออกสามหก ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวามือนะครับ ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขเก้า ส่วนตัวรองได้ห้าหนึ่งเจ็ดทุกท่าน แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มล่างนะครับของแอดวุฒ แอดวุฒงวดที่ผ่านมาตัวติดล่างตัวเด่นติดล่างของอาจารย์มีเลขสาม แล้วก็สองตัวมีหกสามเข้าตัวกลับนะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสอง งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน ใครตามแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปต่อยอดเอานะครับไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ